ในบางครั้งหรือบ่อยครั้ง เวลาที่คนเรานั้นเจอเข้ากับสถานการณ์บางอย่าง สถานการณ์ที่พร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะดีหรือว่าไม่ดี ถ้าหากว่าเป็นสิ่งดีเราก็นึกอยากที่จะให้มันนั้นอยู่กับเรายืดยาวไปอีกหน่อย แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ เราก็อยากที่จะให้มันผ่านไปเร็วๆ ซึ่งก็มีบางคนนั้นรู้ว่ามันสามารถที่จะทำได้ เมื่อใดก็ตามที่เรานั้นต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนความคิดของเราก่อน ทุกครั้งที่เราไปทำงาน ถ้าเราคาดว่าจะเจอเพื่อนร่วมงานแย่ๆ เราก็จะเจอมันจริงๆ และเกือบจะทุกวันที่เราคิดแบบนี้ มันทำให้เรานั้นไม่เคยที่จะคิดหวังอะไรดีๆเลย เมื่อใดที่คิดถึงที่ทำงาน ก็มักนึกถึงแต่เพื่อนร่วมงานแย่ๆ จากนั้นเราก็จะได้หลักฐานว่าเรานั้นไม่ได้คิดไปเอง ความคาดหวังนั้นมีอานุภาพ มันมีพลังดึงดูด และจะดึงดูดสิ่งต่างๆ ให้เข้ามาหาเรา บ๊อบ พรอกเตอร์บอกไว้ว่าความต้องการหรือความปรารถนาจะเชื่อมโยงตัวเรากับสิ่งที่เราต้องการ และความคาดหวังจะดึงสิ่งนั้นมาสู่ชีวิต อย่าลืมว่าคนเรานั้นต้องคิดก่อนแล้วจึงเกิด อะไรก็ตามที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันคือผลของความคิดที่ซึ่งเป็นอดีตไปแล้ว ไม่ว่ามันจะออกมาจากความคิดเราหรือว่าของคนอื่น ฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว และหันมาสร้างความคิดใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็จะเป็นไปตามที่คุณนั้นจงใจสร้างมันขึ้นมา และถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบัน ก็จงเริ่มตั้งใจสร้างด้วยความที่คิดถึงสิ่งใหม่ที่คุณต้องการซะ ถ้าคุณไม่อยากให้อะไรอะไรเกิดขึ้นซ้ำแบบเดิม ยกเว้นว่าคุณจะอยากเปลี่ยนที่ความคิดแล้วทุกสิ่งจะเปลี่ยนตาม ตีน่า สวัสดีค่ะ